สวัสดีครับนักเรียน ในสัปดาห์นี้ครูจะมาสอนเรื่องการนำเสนอข้อมูลโดยใช้ซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ ซอฟต์แวร์ก็คือชุดคำสั่งที่กำหนดให้คอมพิวเตอร์ของเราทำงานนะครับ ก็จะเป็นแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆนะครับ ก็คือซอฟต์แวร์ระบบ ซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ ซอฟต์แวร์ระบบก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ปัจจุบันก็นิยมใช้ก็มีระบบปฏิบัติการ OS ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ระบบปฏิบัติการ OS นี่ก็จะเป็นของบริษัท Apple นะครับ ก็จะมีหน้าที่เป็นตัวกลางที่ติดต่อสื่อสารกับอุปกรณ์และซอฟต์แวร์ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นระบบที่ใช้เน้นในการทำงานในด้านกราฟิก และก็ด้านการออกแบบนะครับ ส่วนระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ จะเป็นระบบปฏิบัติการที่พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Microsoft นะครับ ระบบปฏิบัติการนี้จะสามารถทำงานได้หลายอย่างได้พร้อมกันนะครับ ซึ่งจะเน้นใช้งานในด้านกราฟิก แล้วก็งานทางด้านรูปแบบต่างๆนะครับ ระบบปฏิบัติการนี้นะครับ จะเป็นที่นิยมมากนะครับในปัจจุบันนะครับ ส่วนซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการทำงานต่างๆนะครับ เช่น การทำงานเอกสารงานกราฟิก งานนำเสนอข้อมูลของเรานะครับ ครูก็ยกตัวอย่างมาให้อยู่ 2 โปรแกรมนะครับ หลักๆ ก็คือโปรแกรม Microsoft Office นะครับ Microsoft Office จะใช้เกี่ยวกับการทำงานทางด้านเอกสาร ตาราง การนำเสนอข้อมูลนะครับ ส่วนโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ ก็จะใช้ทางด้านกราฟิกนะครับ ใช้เกี่ยวกับการตกแต่งรูปภาพของเรานะครับ ต่อมานะครับเรามาดู3โปรแกรมหลักนะครับ ที่เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ โปรแกรมที่1ครับ โปรแกรม Microsoft Word นะครับ จะเหมาะกับการใช้งานนำเสนอข้อมูลที่มีลักษณะตัวอักษร มีรูปประกอบบ้าง เช่น รายงานหรือโปสเตอร์นะครับ โปรแกรมที่2นะครับ เป็นโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ เหมาะกับการใช้งานนำเสนอข้อมูลที่มีลักษณะเป็นตัวเลขนะครับ กับงานที่มีลักษณะเกี่ยวกับการคิดคำนวณประมวลผล โดยใช้สูตรทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะเป็นสูตรเกี่ยวกับการบวกลบคูณหารหรือหาค่าเฉลี่ยนะครับ ต่อไปจะเป็นโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ จะเหมาะกับการใช้งานนำเสนอที่มีลักษณะเป็นการสรุปประเด็นสำคัญนะครับ มีรูปประกอบเพื่อใช้บรรยายในหน้าชั้นเรียนนะครับ หรือที่ประชุมนะครับ โปรแกรมแรกนะครับที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ ก็คือโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ก็จะมี 4 เครื่องมือหลักๆนะครับ ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ ถ้าบ้านนักเรียนคนไหนมีคอมพิวเตอร์ ก็อยากให้เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาแล้วเรียนไปพร้อมกับคุณครูดูนะครับ เครื่องมือแรกนะครับก็คือ เครื่องมือ Text Highlight Color นะครับ จะเป็นการเน้นข้อความโดยใช้ไฮไลท์นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนหลักๆนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเราสร้างข้อความขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 เราก็เลือกคลุมดำข้อความเลือกข้อความแบบนี้ แล้วเราค่อยไปใส่เครื่องมือ Text Color นะครับ นักเรียนอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวครูจะลองทำให้ดูนะครับ เราเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมาก่อนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ เราเขียนข้อความขึ้นมานะครับ 1 ข้อความ ครูจะพิมพ์คำว่าโรงเรียนเทศบาล 7 นะครับ เรียนเทศบาล ถ้าบ้านนักเรียนมีคอมพิวเตอร์ก็ลองทำตามคุณครูดูนะครับ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนที่ 2 เราก็คลุมดำครับ แบบนี้ครับ จากนั้นเราก็มาที่คำสั่งนี้ครับ ถ้าเป็นภาษาไทยมันจะเขียนว่า สีเน้นข้อความนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ text highlight color นะครับ เนี่ยเราก็จะมาใส่สีแบบนี้ครับ ลองทำตามดูนะครับ อันที่ 2 นะครับก็คือ การทำตัวอักษรตัวแรกของย่อหน้านะครับ ให้มีขนาดใหญ่นะครับ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ขั้นตอนที่ 1 ก็เหมือนเดิมครับ เราก็พิมพ์ข้อความขึ้นมาก่อน จากนั้นก็เลือกที่ข้อความของเรา แล้วเราก็ ใช้คำสั่งที่ทำให้ตัวอักษรตัวใหญ่ขึ้นนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็พิมพ์ข้อความก่อนนะครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ ก็คือเราก็เลือกเฉพาะตัวข้างหน้านะครับ เพราะว่าเราจะให้ตัวอักษรตัวแรก ใหญ่กว่า ข้างหลังนะครับ เราก็มากดขยายก่อนนะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็มากดที่ตัว B นะครับ เห็นไหมรูปตัว B เล็กๆเนี่ย ก็มันจะเป็นทำให้ตัวหนังสือของเรานะครับ เป็นตัวหนานะครับ อย่างนี้ครับ เห็นไหม ตัวหนังสือตัวแรกของเราก็จะเป็นตัวหนาตัวใหญ่กว่าเพื่อน ลองทำตามดูนะครับนักเรียน เครื่องมือที่3นะครับก็คือเครื่องมือ drawing นะครับก็เป็นการใช้เครื่องมือวาดรูปนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องไปที่เมนูแทรกก่อนนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า insert นะครับ จากนั้นเราก็มาที่รูปร่างนะครับเดี๋ยวครูจะลองเปิดให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับมาที่ insert หรือแทรกของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะเขียนไว้อยู่ครับว่ารูปร่างครับ ในนี้มันก็จะมีให้เราเลือกหลายรูปแบบนะครับว่าเราจะเลือกรูปแบบไหน ก็จะมีทั้งรูปสี่เหลี่ยม หรือรูปพื้นฐานนะครับก็จะมีพวกสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยม หรือจะเป็นลูกศรก็ได้นะครับหรือจะเป็น แผนผังลำดับนะครับ หรือจะเป็นรูปดาวรูป คำบรรยายอะไรต่างๆนะครับ ครูจะลอง เลือกมาสัก2รูปนะครับครูเอารูปก้อนเมฆแล้วกันนะครับแบบนี้นะครับ นี่ นักเรียนก็ลองเลือกดูนะครับ จากนั้นเราสามารถปรับแต่งได้นะครับเนี่ยเราจะเอากรอบแบบไหน ก้อนเมฆเรา นะครับเนี่ย เอาอีกรูปหนึ่ง ครูเอาเป็นรูป ดาวแล้วกันครับเนี่ย เราสามารถนำ รูปพวกนี้มาตกแต่ง ได้นะครับว่าให้มันเกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้น ในแถบเครื่องมือแทรกนะครับครูก็อยากให้รู้อีกเครื่องมือหนึ่งนะครับก็คือเครื่องมือ รูปภาพนะครับ เครื่องมือนี้เราจะสามารถ เอารูปภาพจากในคอมพิวเตอร์ของเรามาใส่ไว้ใน โปรแกรม Microsoft Word ได้นะครับ ครูจะลองทำให้ดูครูจะเอารูปภาพจากในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เป็นรูปโดเรมอนนะครับครูก็กดแทรก นี่นะครับเนี่ยเขาขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ ลองได้มา เนี่ย เดี๋ยวครูลองตกแต่งให้มันสวยๆ เราสามารถตกแต่งให้เป็นแบบนี้ก็ได้ครับ ครับ ลองทำตามครูดูนะครับ แถบเครื่องมือสุดท้ายนะครับ คือแถบเครื่องมือ Table นะครับ ก็คือการสร้างตารางในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ เรามาลองดูกันเลยครับ เข้าโปรแกรมมานะครับ จากนั้นเรา ดับเบิลคลิกก่อนนะครับ ให้มันมีลูกศรแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเรามาที่แทรกนะครับ เหมือนเดิม แล้วจากนั้นเลือกที่ตารางครับ มันจะเป็นรูปตารางเนี่ย ครูจะเลือกมาสัก นี่นะครับ2ตาราง3ตารางพอนะครับ จากนั้นครูก็จะปรับ ตารางนี้เราสามารถใช้ในการทำเป็นตารางรายชื่อ หรือตารางสิ่งของ ที่เราจะซื้อหรือพวกรายการสินค้านะครับ ครูจะลองเขียนว่า ชื่อสินค้านะครับ สินค้า อันนี้ก็จะเป็นราคา ตรงนี้ ครูเอาเป็นแปรงสีฟันนะครับ ฟัน อันนี้ผงซักผ้าแล้วกันครับ ผ้า เราก็ใส่ราคาครับ อาจจะเป็น100บาท200บาท นี่ครับ ตารางนี้เราสามารถตกแต่งได้ด้วยนะครับ เรา จะเปลี่ยนให้มันเป็นสี ออกแบบนี้ก็ได้ครับ หรือเนี่ยมีให้เราเลือกหลายรูปแบบ เอาเป็นแบบนี้เนี่ยก็ได้ นะครับ จบลงแล้วนะครับสำหรับการ ใช้โปรแกรม Microsoft Word นะครับ ถ้าบ้านนักเรียนมีคอมพิวเตอร์ก็ครูก็อยากให้นักเรียนลองหัดทำตามที่ครูสอนดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับนักเรียน